โอ้ท่านเลยมากิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกครับสิพามากินหมูกระทะครับนี่ครับบรรยากาศฝนตก
นั่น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  นั่นนั่น นั่น
ครับผม หมูกระทะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะ
นะครับกินหมูกระทะครับ
โอ้
เส้นใส่เส้นใส่เส้น
หิว
เออไม่ดังหรอก
หิว โอ้
ฝนไงไม่รู้ล่ะฝนไงเอ้ยบ่เคย
มันไม่ค่อยจะสุกหรอกลูก
แม่
เห็นบ่เคยพอ
แก้วตะเกียบมา
ปลาหมึกแปลปลาหมึกกับกุ้งมาแปลปลาหมึกกับกุ้งมา
แต่ว่ามันก็คุ้มมาไอ้บุ
นะครับใส่เส้น ใส่เส้นครับ
ไอ้กู
นี่ครับสมาชิก ครอบครัวอลเวง เบิร์ดสวัสดีครับเดียเบิร์ด สวัสดีครับน้ำตาลน้ำอ้อยสวัสดีครับ บง มา ครอบครัวอลเวงกินหมูกระทะวันฝนตกครับไป
ครอบครัวโอโลเวง
อ้าว
พากันเล่นน้ำ
จะไม่เอิ่นเขาดอกเขาไม่ต้องไปเลย
นี่ครับ
กินแล้วก็นอนไม่ต้องไปอยากเล่นน้ำสกปรก
น้ำไม่ใช่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ใกล้ได้กินยัง
ไม่มีผักขึ้นช่ายเลยอ่ะ
ฝนตกครับ แก้ขัดไปก่อน
โอ้แต่เหลนน้ำเป็นอย่างเดียวก็เป็นไข่ยกมือมาตรงนี้ละลาย
มันยังไม่สุกลูกมันยังไม่สุก
โอ้เหลียวตะเขาเป็นหยัง
โอ้ผม
นี่เต็มมองกินออกเอาออกบ้างนะ
เอาขาตั้งนะนะ
ที่ไหนจะไฟ
เดี๋ยวกินหมูกระทะนะ
บอกว่าย่าเห็นย่าเห็น
ครับคนผ่านครับคนผ่าน
มันเรียกมันมีเดียว
นั่งกินหน้าบ้านครับ
มันมีเดียว ไป มองมายาสีฟันมาลูก
บุ ลุกไปเอาขาตั้งกล้องมานะ
สวัสดีค่ะ
ยาสีฟันอยู่หลังตู้เย็น
บุงเอาขาตั้งกล้องไปไหนเลย
โอ้คนนี้เห็นนี่อย่างก่อน
ยาสีฟันอยู่หลังตู้เย็นไปเอามาไปติดข้างให้น้องน้องอย่าไฟโค้งก่อนนี่เร็วๆ
เนี่ย
มา
ยาสีฟันอยู่หลังตู้เย็น
ลุกเบิร์ดไปเอามา
เอาใส่อีกจานหนึ่ง
นะครับมากินหมูกระทะกันครับ
จาน เอาใส่อีก
เออบุงมาใส่
เอาใส่เอาใส่
นะครับ
โอ้โหเจ็บเลยเนี่ย
ตั้งกล้องกันครับ
กินมา
กินยังไง เอามา
นะครับสั่นแนงหน่อยนะครับ
เมื่อไหร่
แมวก็เหนาไปใส่เบิด
เมื่อไหร่
ฝนฝนงามครับฝนฝน ฝนจากฝนเนี่ยที่ไปอย่างนั้น
นะครับกินหมูกระทะ เดี๋ยวลูกกินหมูกระทะ ไปใส่หน่อย
จานเอาออกให้พอเลยจาน
เอา บุงเอาสวยมากเลยนึงนะ
เอาออกเลยเนี่ยพักเถอะสุกแล้วนะใครจะกินมากินแล้วลูกมา
ว้าว
เอามากินเอามากิน
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ไปไหนพอกินได้
เดี๋ยว
ตักมาให้พอ
เอา
นี่ของเขาเบิดเลย
เปลือกออกให้พอ
อีหลากินจะค้ำไปลูกกินไป
น้ำเบิด
อีหลามันเผ็ดเตี้ย
เหยียบไฟ
ถือไฟอีก ไฟลึงๆเลยนั่น
นั่นเดียว นางร้องบัดนี้ย่ายางบัดนี้นางร้อง
เหยียบแล้วยังหยุด
ย่ายาง
บ่ทันกินได้เคียตีนั่น น้อยๆนั่น
มันสิกินทำไงล่ะมันทำได้เย็น
ไปกินจะค้ำไปน้อยๆนั่น
เห็นบ่ป่ะเนี่ยเหยียบไปเห็นบ่ แม่บอกแล้วว่ายังวุ่นวายพวกเจ้ากระทาเนี่ย
อยากลอง
แล้วเธอไทยเหรอล่ะ
ของ ครับ
โอ้
จมไปน้ำได้พร้อมจมเลย
เออ
มาแล้วครับพี่น้องพี่
เอา
หมูกระทะแบบบ้านๆข้างถนนครับ บอ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินข้าว
มากินน้ำหมูมาเด้อนี่ น้องไปใส่
กลับไปในบ้านละเอาเนี่ย
ก่อนทำไปกินเขาไปลูก
พ่อปลามันเหยียบเอามันเหยียบ
ลูกไปกินไปลูกไป
เอาหนาว
แม่เด้แม่ไปปั่นกันแท้ป่ะน่ะ
แม่นบ่ลูก
อีหยังนี่ อีหยังน่ะ
ไปกินไปกินน้องอย่ากิน
แม่ไปปั่นกันแท้ป่ะ
มาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่มากินเด้อ
นะครับมา ไปตากฝนมาแล้วมากินหมูกระทะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไป
ก็เอาผมก็มาตัดออก
เอา
ไม่ตัดออก ตัด
ใส่ตลอดเลยล่ะ
อันนี้พอกันครับ
ได้ว่า
ตอนนั้นก็ใส่หน้าก็ใส่
มา
กินกับ
ฟังนี่ครับมาฟังนี่ครับ
กินหยังเอาหมูขึ้นเลย
อ่ะ
แล้วนี่ เอาหมูขึ้นเลย
แม่เด้แม่เด้
แซ่บแซ่บ
แม่เด้พ่อ
แม่ล่างแม่ล่างอยู่
บ่มีไผปั่นกันแท้ติ
<coughs> บ่ให้งัวอยู่
ปั่นกันแท้แม่ที่ว่ามันขาดนี่
หัวมันล้นเตรียมหมดแล้วลงมาใส่สาแล้ว
นะ หล่นลงสาไป
อืม
ฮะ
เฮ้น้ำตาล
คือบ่ปั่น
ตาลลูก
ต้นจะมีเฮาตะนี่ฮอดเฮียนเฮาหุ่น
บ่สาแม่ลงสาเฮาแม่
บ่ทันได้ล้นทางสาบ่ทันได้ล้น
เอาไงอ่ะ
ปลาแมนกินเดียว
นั่นตะนา
กินบ่
คนอื่น นาเฮา
น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำตาลมา
นี่ น่า
บุ๋งมันต้องตัดนี่ก่อนเบิ่งครับมันเอาเฮ็ดแม่
เดี๋ยวอีหลาอย่าเล่นนี่หลาอย่าไปอย่าเล่น
แม่
มันต้องตัดก่อน
แม่บอกมันแล้วมันบอกฟัง
โอ้ยเขากินห่างกินห่างบ่
อันนี้ยังจับ
บังกล้องครับลบครับลบลบลบ
จับ
อย่าจับครับออกมาครับบุญไหว้ได้หน่อย เขาตัดห่างออกก่อนตัว
ไม่ได้จับ ไปจับไปออกไปก่อน นี่ครับจุนอ่ะ
ยูทูบเบอร์กู
เอาบอสกินไปก่อน
โอ้อย่าไปไกลกล้องเขาสิตกแตกไปทั้งคุณ
กินบ่แล้ว ว่าไงอย่าง
มันหัวเลย
อย่าไปไกลกล้อง
เออไดมอนด์กินหมูกระทะแล้ว
ไปไป
มาเด้อมาเด้อ
จ้า ที่พี่ครับ
ขอกินหมูกระทะ
จอบ รวมใจเจอ
เรื่องครับ
ว่าเปลี่ยนไปไหนอะ
โชว์อีกโชว์อีกกินอีกกินโชว์กินกับพี่น้องนะกินให้พี่น้องมึงเนาะ
รถมารถมา
มีคนก่อนนะเห็นบ่รถนั่น
กินให้พี่น้อง
อยาก ไปเหยียบปะ
มากินหมูกระทะไตอึ้งไตอึ้งโอ้โห
วันนี้แค่ไม่เป็นนะ
กินก่อนนี่
อยาก
ไปไปไป
เดี๋ยวกินโชว์กล้องเลย
บ้านเขาแห้งบ่
แม่เป็นเขากล้องแม่เขากล้องเขากล้องแม่เขากล้องนะ ไปเขากล้อง
จะจีจีจับ
ไปยืนแล้วตอนนั้นบอก
นาอาจารย์
มาจับมาจีจับ
พ่อบอกเลยรู้
เห็นน้ำ
พอรู้เลยเด้อ
พ่ มันไหลไปทางคณะเจ้าน้ำไหลมาทาง
มาบ่ได้
น้ำเศร้าไหลไป
น้ำน้ำไหลน้ำไหลเนาะ
บัดนี้ทอหลุด
บ่ปั่นเลย
กับแม่ขาด
น่ากินเรื่อยๆเห็นไหม ได้ครับ นะ มันก็แสบครับ
โชว์โชว์บุ้งโชว์
มากินด้วยยาย
โชว์แล้ว นี่แม่ก็เถ่าไปเถอะวะ นะครับคุณติดห้องบอกไงครับ
หาจานผ่านอยู่
แม่บอยปั่นกันเนี่ยดิแม่
เอาปั่นเยอะไว้ไม่ปั่นหัว
มันแสบมากเลยครับสุดยอดสุดยอด
มากิน
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดตับ
พอแล้วครับพ่ออย่าไปจับครับ
จับ
ครับ
จับแซ่บ
พ่ออย่าไปจับครับ
กลับมาเดี๋ยวนี้
อย่าไปบายอย่าไปบายอย่าไปบาย
เออโชว์
โอ้ยอีกแล้ว จับนี่จับ
วางไว้ครับวางครับวางครับ
ทำไหนวะ นี่นั่นอย่าไฟได้แม่น่ะ อย่าไฟโค้งนี่
ไปไป
ไฟโค้ง
ครับเอาวางไว้ อ้อยน้ำอ้อย
อุ้ยนี่เดี๋ยวมันขับไว้วิ่งไปวิ่งเขาไว้เขาฟัง มันก็จะไปถูกว่า
ผมชอบนะครับ
ไฟก่อนมัน บอกกับบ่ฟังว่าบ่
อย่าออกไป
ปล่อยมันไหลลงเลยมันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจับเด็ก
โอ้ยอยู่กัน พ่อห้องอยู่
ลุงก็พักมาใส่แม่ลูก
อีนางเอียงถือเอา
เอาผักมาใส่มันสุกกินได้ตาเห็นไหมคนเฒ่านี่
ถือเอานั่นถือเอา
มันแสบครับ
เอา
ขวด
ผม
ผักใส่
นมเลย
ว่ากินยังเยอะ
ใส่ฟางขุนน้ำ เฮ้ยเฮ้ยอย่าออกไปเด้อลูก
เท่าไรเขาจะเว่าดีดี
จับ จับ
เฒ่าที่ดีหันตัว
จับ จับ
เก็บไว้ปากกลางดนเลย
อย่าไปใกล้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 มันบ่เห็นหรอกอย่าไปใกล้
วงน้ำวง
จับ
อย่าเอาไปเอามา
จับ จับเพชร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 ครับผมเผ็ดมากๆนะ โอ้
อันนั้นคือมันมากินน้ำมูบักน้อย
นี่ เต้าหู้มันกินได้อยู่ดิ
ได้
เบิดนี่นะ
อย่าเอาไปอย่าเอาไปนี่
ถ้าต้มแล้ว ลุกแล้วเลยเหรอ
อืม
มาจากโชกองมาก
ผู้ใดให้เล่นน้ำใส่ว่ายักษ์สิมาเอาเด็กน้อยเล่นน้ำให้หยังกันนี่ฮะ
เขาก่อนก็ต้องมีมารยาท ข้างหลังก็ได้หน่อยเล่นน้ำมา
สวัสดีครับ
มาสวัสดีทางนี้สวัสดีทางนี้มาทางนี้มาสวัสดีทางนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออกินหมูกระทะน้ำตาลไหม
โอ้ย
สวัสดีค่ะเนาะ
จานน้ำจิ้มซื้อมาเมื่อนั้นขวดน้อยยังบ่
นี่นี่ไม่ไป อยู่ทั้งพุ่นทั้งหลังน่ะจาน
น้องเหรอ มันเหมือนแล้ว
เฮ้
มันหมดแล้วติ
ดูดูกูตกใจ
มันเหีย
อย่าไปพุ่น
ไอ้ว่าเมื่อนั้นน่ะมันแสบ
ที่ไปเผ็ดนะ
เออ เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวมันเห็นอยู่
นี่ของไม่ โอ้ ยอยากกินหมูสวัสดี
อยากกินหมูกระทะเอ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันไก่
แบบไปนะครับ
เห็นมันย่อนอยู่มันย่อนอยู่
เขาจะ
กินหยังต้องกินหยังเนี่ยเอา
นี่นะครับนี่ครับ
ล้าง
นี่เขาต้องกิน
พออยู่บ่
เข้าไปครับ
พอแล้ว
นี่ เอาออก
สวยๆจะกินดอกน้อยกินก่อน
เอาให้ยายเนี่ยเอาให้ยายเนี่ยทุกอะไรหมูเดิม
สวยๆไป
มาจาก
อีละอีละ
ออกมาจากหน้าบ้าน
นะครับ หมูกระทะอีหลีนะครับกุ้งกับบ่มีปลาหมึกกับบ่มี
ร้านกับบ่หูอยู่ได้หรอกเอ้ย
หืม
บ่หูอยู่
หมูกระทะอีหลี
มาเด้อมาเด้อ เอิ้นได้ซื้อดอก
อ้วนน่ะแบบว่า
ฝนตกทำอีกใช่ไหมเนาะ มันยางอีหยังอ่ะ
เอาหมูต้มนะหมูย่างหมูอันนี้
โอ้ยมึงจะเป็นบ่หูอยู่นอนนาง
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวตีนางอยู่ เออกินเลยลูกกินเลย กินเลยเดี๋ยวแม่ไปเบิ่ง
นี่ครับ
มันไปอยู่ทางหลังหน้าค่อยเห็นก่อน
แล้วว่าจะกินหยวนๆทำ นี่ครับเผ็ดๆเลยนะครับ
อยู่ไกลๆเผื่อมันเห็นนั่นอยู่ไกลมาเห็น
ใส่เนื้อกินเดินนี่น่ากินอยู่ในน้ำนี่ใส่
กินจ้ะ
แซ่บไม่ใช่
กินบังเผ็ดจัด
น้าบอกมาน้ำไปน้ำไป
เอาน้ำกินอยู่ใส่
เอาเสร็จ
น้ำอ้อยอยากกินโชว์เนอะ
น้ำอยู่ครัวเหรอวะ
น้ำอ้อยกินโชว์ทีละ
มันกระติกน้ำในเฮือนต้น
กินชอบหน่อย โป้ ก็กิน
กล่องอยู่ทางพี่ เดี๋ยวบ่ต้องเช็ดน้องเดี๋ยวน้องที
อยากกิน กินกินกิน
เดี๋ยวน้องทีน้องทีอันนี้ปล่อยมัน
อยากกินอ่ะ น่าบ่ได้กินแต่อันนี้แหม่บ่ได้กินอันหมูที่มันกินแบบนี้
อืม
อร่อย
ย่างอยู่
โอ้ยอยากกินหมูต้มแหม่
บุญก็เบิร์ดก็เอาต้ม
เอาหมูจะต้มต้มหมู
ตะเกียบผู้ใดเนี่ย
น่าอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเอาลงเมื่อกี้เนี่ยต้มจะเข้ากันเออเอาเลย แมว
เรากินเนี่ย
เดี๋ยวนี่ มันย่อนอยู่แม่ตะเกียบนะ
กินเลย
สอนมีบ่น่ะ
เดี๋ยวก่อน
ขวดนึงขวดนึงไปเห็นว่าเดี๋ยวไปล้าง
ทำไมเจ๊จับ
สวัสดีครับมานั่งพี่สวัสดีครับอ่ะ
ไปอยู่ทางหน้าค่อยเห็นไปอยู่ทางหน้าค่อยเห็นเด้อ
เอาใส่อีกวงมองได้บ้างเอาขึ้นเลยลูก
ไปมาไปไหนฮือ
อันนี้
สิว่าพี่น้องไปไต่อึ่งมานั่งนี่ไหม
เอาใส่นี่บ้างว่างใส่ไหม
ผม ดังกันเนี่ย
ทั้งนี่มันคิดถือกล้องนี่มันถือกล้องอันหน้า มันคิดถือกล้อง
ไปอยู่น้ำหน้าค่อยเห็น
เอากล้องบุ๋มเอากล้องมาตั้งนั่งมาตั้งเสาแล้ว
อีแม่เอาไป
เอาพักไว้นี่พักไว้น่ะ
อื
จะพูดอุ
นี่ครับผักปลูกเองครับ
บ่เว้าก็บ่ฮู้นะ
ลองมาตั้ง เสาตั้งเสานี่
บอกแล้ว
ตั้งเสา
แหมคนหนึงกินหยัง
เออนั่นละตั้งนั่นละ ต้องผมทางคนเออนี่ครับผักครับผักกะหน่า ผักบุ้ง
โอ้ เนี่ยนะ มีแผลโอ้น้ำจิ้มของวัวไก่ โอ้ย
เทดิ
เวลากินบ่นี่กินแบบนี้บ่นี่
เปิด
นี่ครับ
นะ เปิด
วุ่นวายเลยนะครับคลิปนี้ ไม่ต้อง <laughs> ผมกินโชว์ดิผมกินโชว์หันหน้ากินโชว์กันดิ เอาเร็ว
นะเอา อันนั้น
อืม
อีนางนี่กับกล้องนี่อีนางนี่
เอาน้ำเลยอีก
ไปกินน้ำต้ม
สวยหาย
นี่ครับ
สวยหาย
กินว่าคนน่ะ
เอาหมอมาเทเลยตัว
เพิ่นกับบอกเทียมอยู่
แจกจังวะ
ตัวหมอ
มันกินหยัง
อันเนี้ยเพิ่นกับบอกเทียมอยู่
เขาอีกกับว่ามา
อันนี้แหละยกน้ำหนักครับ แม่ยกน้ำหนัก
วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นเป็นกิโล กุ้งไม่มีเลยปลาหมึกก็ไม่มีเลย
ไม่เป็นไรครับ รถผมเอง
เน้นเส้นครับเน้นเส้น
ไม่ใช่อีก
นี่ได้แล้วนี่
นี่เนาะ
หมูต้ม
ฝนตกฝนตก
หมูต้มได้แล้ว
เลย
คอรุดนี่คอยไปน้
น้ำมันไหล
ไปล้างเด้อมัน
ไอ้บุ้ง
วางซอยกันเด้อ
บักลาอยากกินอันนี้บ่ด้วย
สิใส่มือใดนี่
ใส่ได้เลย
สิใส่
ได้เลย
มันสิบ่ตายติปลา
เอียง
น้ำคืนอ่ะปลา
ปลาใส่ มันไหลก็เก็บ ใส่ <coughs> คน ให้มันไหลลงไปเปียงมันได้เท่าใดก็สร้างหัวมันเปียงนั่น
หมอให้เขามันแซ่บมือนึงกับบ่เป็นหยังมันสิได้เกิด
เพราะว่า
เขาเป้งเหมือนโลดขอสำคัญเป้งเท่าใดมันจังสิยัง
ไปลุกถึงจะใส่ทั้งเฮือนน่ะ จะใส่มา
เอาอย่างอีบุ๋มให้อีหนึ่งก็ถ่าย
หูตัวมันไปกินทางไหนก็ไปอย่างอย่างกับมันนั่น
ไม่เล่นจิตตม
มันไปเลย
มันจะเด่นก็สร้างมันตัวมันงามมันเด่นเนาะ
เออจะไปเบิ่งให้แน่ไปเบิ่งให้แน่หลานมันสิหายน้ำมันก็หลาย
นาง
หมูสามชั้นล้วนๆครับ
มาโทษพลวัตไง
ๆคนนี้กินคนนั้นบ่ฮู้กิน
มากินน้ำมูเปียงแล้วนี่
มาดิ
มากินเร็วหลานมากินเร็ว
นี่ครับผมจะสอนวิธีกินครับ
ย่อยอยู่เอาเขาเอากินมาเสียงข้างขางข้างแข้ง ต้องใส่หมวดไปเอา
ไป ไกลไม่ต้องบอกนะเพื่อน
มาตอนนึง
อย่าไปเด่นอย่าไปเด่นเจ้านะ
เอายังก่อน
เอ้ย
ยังก่อน เจ็บขาเจ็บขาอีหลานั่นมือบาด
นะครับ
นาง นาง
มาสอนแม่สอน แม่
รู้กินบ่จากเช้ามีงานเลยกินแต่เช้าเช้านี่มาเบิ่งเอาลูกเอาหลานนี่เปียงกินพออยู่ได้
น่าเอาขอสอนแน่นี่ สอนนะ อาจารย์
อย่าเบิ่งไว้เลย
นี่เปียง
เบอร์ที่เอากินมาใหม่เด้อ น่าจะเอาตัวนี้เบอร์แล้วกินไป
ลูกบ่อยู่เรียนอ้อมเฮียนอยู่
มันก็จำขันอยู่แล้ว
เจ้าละเบิ้งน่ะ
ขอเนี่ย
ให้มาเนี่ยเบอร์
เดี๋ยว
มันจะใส่เครื่องนึง
พาไปเบิ่งน้ำสะ
กินเปลี่ยน
ไปอื่นเจ้าแป๊บขึ้นแป๊บใส่ในเปียง
ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ กดปิดนะบุ๋ม